ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุมทุกคนนะครับ ผู้ที่รับชมทางช่องซอยดุล Channel นะครับหรือว่าช่องอดุลดวงทองมาเฮานะครับ เอามื้อนี้นะครับ เอาสิพา เลาะเบิ่งวิถีชีวิตของชุมชนชาวโคกกลางนะครับ ว่าแต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดหยังกันแน่นะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าแล้งนะครับบ่ทันมีการมีงานช่วงนี้ก็ช่วงใกล้งานบุญ เพิ่นสิเตรียมงานบุญงานหยังกัน พอดีช่วงนี้ออกมานอกทงนอกทางนะครับพ่อหยังก็สิเก็บมาฝากกันครับสิถ่ายไปฝากกันทุกคนนะครับ คอยติดตามเบิ่งกันเท่านะครับว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนี่ย ติดตามเด้อทุกคน
วันนี้เราจะมาหาหอยนะคะ นี่ค่ะ เราหาหอยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็หาเก็บได้แล้วค่ะ น้ำก็ลึกลึกนี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะหาหอยที่ถุงนะคะ
เรียนมาเก็บมันน้ำยาแล้ว
หอยรี่พี่ผมอย่างเนี้ย วิหอยหมดแล้วค่ะ แล้วก็ไปหาอีกใต้น้ำนะคะ
เอ๊ะมาเก็บให้แม่
โอ๊ยยาเรามารีวิวอยู่
มาเรียนวิวเก็บให้แล้ว แล้วแม่
นี่นะคะ
ไม่มาหาเก็บมันมาแล้ว
ไปแต่ดากเราไปนาดอก แต่ดากละหันดาก
ไอ้ที่พี่ลีวะนี่
ฮะ ฮะ
ไม่ไม่กล้ามาเก็บไหม
เออก็ไทยดีเลย
นี่นะคะ เราเก็บหอยได้เยอะเยอะเราเรามาเก็บหอยที่น้ำขี้หมูเยอะนะคะ นี่เนี่ยหอยเต็มตีเลย
หอยขี้หมู
นี่ค่ะ มีพี่คนนึงชื่อว่าหญิงแต่เขาจ่อยมากเลยนะคะ แล้วหนูก็จะมาหาหอยกับเขานะคะไม่ใช่
นี่เล็กได้ขึ้นมาว่ากันขึ้นมาแบบก็ไม่เห็นหนัง
โอ้ปีนี้เนาะปีนี้เนาะมันคืออันปะ
นี่ค่ะนี่เราเก็บหอยได้คนเยอะเลย
ให้ ตอนที่ล่ะ ตอนที่ให้ได้
ปั่นปั่นช้างเมื่อมื่อนี่ ถึงแถวมาโลก หยุดหยุด
ถือมองก็แพงกันอยู่บ่ถือมองก็แพง
จับถือมองลง
ส่วนที่ไตอยู่ หลายหลายแต่ว่าเกิดบ่ได้ใส่
หอย
หอย
เอาปลาไปใช้เมื่อบ้าน เลยอยู่บ่ปลา ไปคอยเล่ดิคัน
หิวแน่หิวว่าน้ำแน่นะ ร้อย โอ้ยมันสิไปแล้วบ่
ไฟยังหลายไหม
เอาไปไว้ใส่ไว้นี่ว่าผมเสียวใส่มอไซค์ไปให้
บ่ลาเดี๋ยว ใส่ผัว
เออนี่บ่
เอาขึ้นมาแม่ โอ้บ่จับดอกกันพ่อมันสิให้
บ่จักให้ ใส่ซาด
น้ำพายุกลางห้วย
ไปปาดเอาเลย เออท่อนเดียวก็เอาปาดสองท่อนน่ะทุกงานก็จงไว้เขาเจ้าเมียนเอา นี่นี่เราตัวการ ตัวการของแค่วิหารหลักฐานมัน
แต่ว่าเห็นทางมัน
แถวนี้ละ
เอา แตกเรื่องเลย จังซี่ก็เกิดได้ เสียงแต่กันนี่ดอกว่าจะไปฝังเอา ทิ้งไปแล้วบ่ได้เสีย
ครับสำหรับไปเลาะพ่อยังเก่ามาฝากกันเด้อทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่ได้ลาพาจากกันละนะครับ หมดละพอกันคลิปต่อไปนะครับพ่อยังก็มาฝากคือเก่านั่นละนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับทุกคน